I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
เนาะ
ครับ
ถ้าเรามาทำคลิปแบบเป็นแฟนกันวันหนึ่งได้ปะ
ได้
นี่
แล้วแฟนกันทำอะไรบ้างอะ
ไปเที่ยวไป ห้างไปเดินห้างไปจับมือไปดูหนังด้วยกัน
อืม
โอเคไหม
ทำไมไม่เป็นแฟนกันจริงๆเลยอ่ะฮะ
เอ้ ย โอเคไหม วันหนึ่ง
จะดีเหรอ
ดีมากเลยพี่ชอบมากมากเลย
เออน่าสนใจนะ
เออใช่ใช่
นะ นะทาเซรั่มอะ
เออ เอา
ทาเซรั่ม
เซรั่มอะไรเนี่ย
เซรั่มโซ
อ๋อเซรั่มคุณหมอใช่ไหม
ใช่แต่ยังไม่ตกลงนะ
เฮ้ย อ้าว อันนี้สูตรหน้าขาวใช่ไหม
ใช่ครับนี่สูตรลดสิวครับ
โอเคตาเข้าตา
หน้าใสเมื่อไหร่
ค่อยค่อยทำกัน
ค่อย ใช่
เฮ้ย
อันนี้ลดสิวด้วย
ตาจะหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วอันนั้นก็หมดไปแล้วนะ อันนี้ก็หมดแล้วเห็นไหม
สวัสดีมิตรรักแฟนกิ๊กทุกท่านนะคะ คือพอดีว่าไปเห็นคลิปหนึ่งใน TikTok มานะคะ ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับคอลลาเจนตัวนี้นะคะวีน่าคอลลาเจนนะคะซึ่งในคลิปนั้นเขาบอกว่าหยอดเบตาดีนลงไปนะคะ แล้วนี่นะคะก็คือเบตาดีนที่เราใส่ลงไปในแก้วนะคะ เดี๋ยวเราสิให้พี่เนเทคอลลาเจนลงนะคะ นี่ ลงไป1เม็ดนะคะ คือใส่ลงไปแล้ว1เม็ดนะคะทุกคน เดี๋ยวคนมึงเลย และนี่นะคะเป็นคอลลาเจนที่เราใส่ลงไปในแก้วเมื่อกี้นี้นะคะ น้ำใสเลย และนี่นะคะวีน่าคอลลาเจนที่เป็นคอลลาเจน pure นะคะทุกคน ย้ำว่าคอลลาเจน pure นะคะ ใครที่ปวดข้อกระดูกหรือว่าสิวนะคะ ช่วยได้ดีเลย นี่นะคะ1กระปุกจะกินได้2เดือนเลยนะคะ วันนี้ก็มีโปรมาให้นะคะ ซื้อ1กระปุก550บาทแถมอีก1กระปุกค่ะ
เราชอบจังเลยอะ ชอบความที่เขาเป็นเขา ทั้งสองคนเลย ชอบความที่คู่เขาไม่เหมือนใคร ชอบความที่พยายามบอกว่าไม่ได้สร้างโมเมนต์ แต่แกดูสายตาดิ แกดูการกระทำดิ แกดูเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันดิ มันไม่มีอะไรบอกเลยเว้ยว่าเขาไม่ได้รักกันอะ